ครับสวัสดีกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับโจโจ้กันอีกแล้วครับผมอยู่กันในเกมตีตัวตุ่นครับผมกับทุนเพียง500วันนี้ผมบอกเลยว่าเด็ดจริง ซึ่งเมื่อวานก็กะว่า จะทำนี่แหละแต่ว่า <laughs> คือหิวไปหน่อยต้องขอประทานอภัยแล้วกันแต่วันนี้มาแน่ครับ สำหรับการตีตัวใหญ่ของเราไม่ใช่ตัวใหญ่ดิตุ่นระเบิดขอโทษที พร้อมแล้วไปลุยกันนี่ก็ครับผมว่า เนี่ยเขาตีกันยังไงครับไปลุยกัน ห้องที่เราจะเล่นกันเนี่ยก็แน่นอนครับผมเป็นห้อง ธรรมดา ก็ตอนแรกก็จะเล่นห้อง5แหละแต่ก็มันเยอะไป ก่อนอื่นเลยเราปรับไปโหดๆไปเลยฮะเพื่อความปึงปัง ปึงปังนี่เราเอาสัก10ไหม10พอไหม เดี๋ยวเราเอาสัก10ก่อนละกันเพราะทุนละ500ใช่ไหม คือ ถ้าตัวอย่างน้อยเราต้องตีได้ประมาณสักตัวหนึ่ง แล้วมาลุ้นกันเลยว่าตัวนั้นนะมันบวกเยอะหรือบวกน้อยนะสำหรับตุ่นระเบิดเนี่ยผมอธิบายก่อนนะ จะตีอยู่ราวๆประมาณ10 12ที12ที ประมาณนั้นครับ ก็สำหรับตุ่นระเบิดนี่จะมีอัตราการ drop ไม่คงที่นะผมบอกไว้ก่อนหรือว่าบางทีอาจจะเยอะบางทีอาจจะน้อย ต้องอยู่กับ แล้วแต่ แล้วแต่มันเลยอ่ะ <laughs> ก็คือสุ่มดวงในดวงอีกทีเป็นไงโอ้โหแต่ว่าในการออกของมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะตัวแรกมาแล้วมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอ้ เป็นไง เป็นไง ถ้าใครตีทีเดียวหรือ5ทีแตกนี่คือโชคดีนะจริงๆ และอัตราการ drop ของมันเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบ ทุกรอบไม่ได้เป็นแบบมาบ่อยๆทีๆเหมือนตุ่นใหญ่อะไรพวกนี้มันมาแบบ เว้นช่วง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 ไปนะ ก็จะเล่นกับมันก็ต้องใจเย็นๆกับมันนิดนึงนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ บ้าอัตราการ drop มันก็ค่อนข้างเยอะอยู่มาดูตัวนี้กันบ้างครับ7 8 9 10โอเคนะ12ครั้งโอเคครับ เนี่ย10 10แต่บวกเมื่อกี้มาเท่าไหร่ เมื่อกี้มาประมาณ200ป่ะอันนี้มา180เห็นป่ะ ก็เป็น10จะอยู่ต่ำๆเลยก็น่าจะประมาณ100อะไรที่ขึ้นกว่านั้นก็นั่นแหละคือกำไรครับขออนุญาตเพิ่มเบ็ดแล้วกัน เพื่อความโหดหิน โหดก็ว่ากันไป แต่ถ้ามันไม่แตกตัวที่3นี่ถ้ามันไม่แตกมันเข้าเนื้อเนี่ยผมบอกเลยว่า งานหยาบเลย กดทิ้งเลยแต่จริงๆน่าจะประมาณเบ็ด5เบ็ด5ประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับทุน500นะเบ็ด5เบ็ด10ถือว่าเสี่ยงอยู่ แต่เบ็ด15นี่ผมไม่แนะนำให้ลองนะ อันนี้คือถ้าหมดผมขออภัยนะมาตีให้ดูกันขำๆแล้วกัน <laughs> ใครที่หวังว่าเฮ้ยแม่งจะบวกก็ขออภัยไว้ด้วยกัน ถ้ามันหมดนะแต่ถ้ามันบวกก็ดีไปแล้วกัน ขอแค่กดไลค์กดแชร์พอฮะ คือตี limit มันได้ฮะ limit มันจะอยู่ที่ประมาณ6ที 6ทีถ้าไม่แตกสามารถเปลี่ยนตัวได้ รอไปได้ฮะ แต่ผมก็อัดไปเลยฮะ12ทีเต็ม max ไม่แตกก็ปล่อยแม่งเลยไปเลย เหมือนจี้อ่ะ เฮ้ย มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 10เฮ้ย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 25 26โอ้โห คุ้มอยู่1,000เฮ้ย26ทีเย็ดเค แต่คุ้มเลย คุ้มเลยดอกเดียวคุ้มเลย1,000เป็น15 1,000เลยเหรอ โอ้ ถือว่างานดีจัดๆครับ เดี๋ยวเราอ่ะตีเก็บสัก280เนี่ยเดี๋ยวเราตีเก็บให้หมดก่อนแล้วกัน อีกตัวหนึ่งถ้าอีกตัวหนึ่งบวกนะผมบอกเลยว่าโคตรก๊อตเลย280เนี่ย มา280ครับผมถมให้ตัวนี้เลยนะ โบ๊ะบะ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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห17ทีอ่ะโอ้โหหมดหมดหมดครับ อันนี้หมด โอเค ก็สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปถึงเท่านี้แล้วกันนะครับผมบวกมาทั้งหมด500เป็นไง นิ่มๆ บอกแล้วว่าโธ่เอ้ย ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วย แต่ถ้าบอกเลยว่าใครมีเวลาสามารถ bet น้อย bet ต่ำว่ากันไปนะครับผม
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊。